บ้านหนูดีนี่เป็นจังไหนครับพี่ลองบอก
อันนี้เป็นหลังไม้เนาะค่ะเนาะ
โอ้นี่หลังไม้
ค่ะ เพิ่นเป็นเด็กน้อยกำพร้าที่มีความกตัญญูต่อตาต่อยายเพื่อว่าอยากได้บ้านให้ตากับยายอยู่
ครับ
แต่ก่อนถ้า FC แฟนช่องที่ได้เบิ่งอยู่ในช่องพรพารวยก็สิเห็นว่าน้องเพิ่นอยู่บ้านตรงนี้บ้านไม้
เป็นกระต๊อบบ่
ค่ะก็บ่เชิงว่าใหญ่คักค่ะ แต่ก็คือว่าฝนตกฝนลงมันก็สิหัวสิหยัง
บ่มีหอนหมองที่อยู่
ค่ะแม่นบัดนี้ด้วยความกตัญญูของเพิ่นเนาะที่เพิ่นคนมาซอยเพิ่นคนละเล็กคนละน้อยนึงดิ
โอ้นี่คือน้ำใจจาก FC
น้ำใจจาก FC ค่ะ
จนได้มาเป็นหลังนี่
ค่ะจนได้มาเป็นหลังนี่
เนี่ยครับ
ค่ะ
ขั้นว่าหลอกลวงหรือว่าต้ม
ค่ะ
แต่น้องมี FC มาให้ไทยเนาะ
ค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
นี่คือเกิดจากความเชื่อนะครับ ความเชื่อที่พี่น้องผู้คนเศร้าเพื่อได้มาเอาเขาเรียกว่าเป็นโมโหโอสถ
โอสถ
ไปกินไปรักษาแล้วมันเศร้าไหมพี่น้องครับ
ค่ะนี่แหละข้อสำคัญ บางคนก็มีพ่อแม่ติดเตียง
ครับ
หรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะก็อยากให้พ่อแม่เศร้า
ครับ
อันนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเพิ่นฮักพ่อฮักแม่เพิ่นอาจจะพาพ่อแม่เพิ่นเดินทางมาถึงที่
ร่วมมาพิสูจน์
ค่ะ อันน้ำใจนี่แล้วแต่สิให้เพิ่นเด้อค่ะ ที่สำคัญนี่เพิ่นบ่ได้เรียกร้องเงินทองแต่อย่างใดก็คือแล้วแต่ไผสิมีน้ำใจซอยเหลือเพิ่น
ครับ
ค่ะ
เอาไปพี่เข้าไปข้างในไป
ค่ะ ไปหาน้องหนูดีกันค่ะ
คือคุณตาคุณยายของน้องหนูดีนะครับเนาะโอ้เป็นแล้วแม่อายุหลายปานใดล่ะครับคุณแม่บ่อันคุณพ่อกันนะพ่อได้หลายปานใดแล้ว
แล้ว
68หูแจ้งตาใสดีบ่
เจ็ด
ได้ยินชัดพี่น้องพ่อเนาะแม่เด้เป็นจังไดครับ
อันนี้ก็หกหกอัน67 66บ่บ่
หูแจ้งตาใสดีอยู่คือกัน
อยู่ได้ไปเฮ็ดตายเลย
อ๋อครับผมใช่ละโอ้นี่เด้น้องหนูดีมาแล้ว
ค่ะ
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่ะนี่แหละค่ะเด็กกตัญญูค่ะ
ผมอันให้ทายน้องเลย
ค่ะ
ให้น้องนั่งใจเนี่ย
นั่งน้ำกันก็ได้ค่ะตอนนี้เฮาคุยกันตามมาเยี่ยมมายามกันก่อนค่ะ
มาพี่พรเขามานั่ง
ค่ะค่ะเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆมันจะเข้ากันลูก ค่ะนี่ละค่ะเด็กน้อยกตัญญูต่อตาต่อยาย
และนี่ก็อันเขาไม่ไกลครับกล้องครับนั่งคุกเข่าแล้วกันครับโอเคครับและนี่ครับพี่น้องครับนี่ก็คือน้องหนูดีที่เพิ่นบอกว่าคลอดลูกเป็นไม้ครับผมอันน้องหล่ะแม่นอีหลีบ่ที่เฮาคลอดลูกออกมาเป็นไม้ครับแม่นอยู่เนาะคือที่เป็นมานี่ เอาครั้งแรกเฮานี่ตอนนั้นเฮาอายุประมาณเท่าใด
บ่ได้มีลูก
ตอนนั้น พ.ศ. 60 ขึ้น15 ค่ำ พ.ศ. 60 ตอนนี้เดือน 6 ความหมายมันเคียงของหนูเพียงค่านี้ นำกลางคืนหนูนอนแต่กี้นอนนำกันเบิดกับน้องนุ่ง บักผู้ชายอยู่ผู้เดียวมันจั่งนอนอยู่ในห้องนอน ห้องเก็บของ บัดทีมันเคียงของหนูตื่นเช้ามาแต่กี้อยู่เรือนหลังเก่า
เคียงนี่คือ ขออนุญาตนะลูก เคียงของเฮานี่ก็คือว่ามันโผล่ออกมาจากช่องคลอด มันโผล่ออกมาจากช่องคลอดขานี้แล้ว
ครับ แล้วมันเจ็บบ่
อืม
บ่จ้ะ ยามกลางคืนตอนแรกแรกนำบ่เจ็บ แต่กี้ลูกหลานเป็นโรคเป็นภัยซักแงกแงกมันบ่รู้เนื้อรู้คิงว่าเป็นหยัง แต่ก็เป็นโรคหยังบ่รู้จักแต่ครั้งแรกแรกนะจ้ะ มันเคียงของหนูก็เลยดึงออกมา ก็เลยตื่นเช้ามาแต่กี้อยู่เรือนหลังเก่า ก็เลยเอาออกมา เอาอีพ่ออีแม่จ้า มื้อคืนมันมีไม้ออกจากหีลูกเดะ มันเป็นอิหยัง อีพ่ออีแม่ก็เลยหักถิ่มด่าหนูว่าหนูตากส่งในบ่สะอาด ทำความสะอาดบ่ดี ตอนนั้นครั้งที่สอง ช่วง3 โมงเช้าหนูก็เลยออกมาเหี่ยว มันก็หลุดออกมาอีก บัดทีนี้เอาให้อีพ่ออีแม่เบิ่ง อีพ่ออีแม่ก็เลยเข้าใจว่าเขาเจ้าเฮ็ดมนต์ดำใส่ผิดชื่อ เพราะแต่กี้ลูกหลานซักบ่รู้จักโรคจักภัย คราวเดียวซักแล้วเซาเดียวซักอีกแต่กี้นะ อีพ่อปานยายพิมพ์ก็เลยเข้าใจว่าเขาเจ้าเฮ็ดของใส่ผิดชื่อ ว่าคือจั่งเฮ็ดใส่ชื่อผู้นั้นลงมาใส่ชื่อลูกว่าเรื่องย้านเป็นโรคเป็นภัยความครั้งแรกๆ บัดนี้ครั้งที่สาม รอๆช่วง4 โมงแลงลูกหลานว่าอาบน้ำก็เข้าห้องพระเรือนหลังเก่า มันก็หลุดออกมาอีก เอาให้อีพ่ออีแม่เบิ่ง บัดนี้ลูกหลานก็เลยติดต่อลุงใจทางยโสที่ลูกหลานนับถือเพิ่นเป็นตาเป็นลุง เพิ่นก็เลยบอกว่าให้อีพ่อปานพิมพ์พาลูกหลานพาไปตั้งชื่อกับพ่อโพพ่ออรหันต์อยู่ทางบ้านม่วง บัดนี้ตอนรอๆช่วง4 โมงแลงเทิงฝนตกเทิงฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมพร้อมก็ขี่รถมอไซค์ไปแต่กี้รถซาเล้งนำบ่ได้ติดเป็นรถอัดสามไปแต่กี้นะจ๊ะ เพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้ว่าสีหงสังทองสินไซมาอยู่นำ ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดเอาต่อไปมันก็บ่ได้ดอกผัว บัดแต่กี้ก็บ่เชื่อ อีพ่ออีแม่ก็พาลูกหลานไปรักสมรักษากับหมูนำหมอ หมอก็บ่รู้โรครู้ภัย นึกว่าลูกหลานเป็นนั่นเป็นนี่ก็บ่แม่น ตอนออกมาแรกๆมันเป็นน้อยๆส่ำนิ้วก้อย อันไม้จิ้มแข้วนะครั้งแรกๆนะจ๊ะ บัดนี้อีพ่อปู่ก็เลยบอกแต่กี้ลูกหลานใหญ่ขึ้นมาอายุ19 ปีคิดว่าอยากมีผู้บ่าวมีผัวนำหมู่ บัดนี้เกิดมามีเคยมีผู้บ่าวสองเทื่อ ความหมายสองมื้อนะ รู้จักกันทางโทรศัพท์แต่กี้อยู่เรือนหลังเก่าเขาเจ้าก็เลยมาเรือนนำสงกรานต์เขาเจ้าเดียวเบิ่งหน้าหนู เอาหนูดีตาโตที่เป็นตาย้านแต่สีเขียวสีแดงคือจั่งผีแท้ บัดนี้เขาเจ้าก็เลยหนี
อืม
ก็เลยบ่มีผู้บ่าวเท่าปานนี้
จ้ะ อีปู่แก้วก็เลยบอกว่าชาตินี้มึงบ่ได้ผัวดอกอีห่ามึง มึงก็ได้แต่ลูก แม่มึงเอาผัวแทนมึง ที่ว่าหมายแต่กี้ลูกหลานเคยลบหลู่แม่หนูว่าเพิ่นเอาแต่ผัวเว้าให้เพิ่นว่าเพิ่นก็ดีก็หยังหั้นนะแต่กี้
ครับผม
คันแม่หนูเอาแต่ผัวหนูก็ออกแต่มาแต่เป็นไม้เป็นไม้แต่กี้นะจ๊ะ
อืมแล้วบัดนี้ ไม้ที่มันหลุดออกมาทั้งเบิดมีจักอันครับ
แต่กี้มี110 องค์นะจ๊ะ นับแต่ชื่อนะจ๊ะ
อืม
แล้วคราวนี้หลังจากที่ออกมาเป็นไม้ได้แล้ว ก่อนที่จะมาเป็นโอสถนี่รู้ได้จั่งใดครับว่าจะต้องมาเป็นโอสถรักษาคนเนี่ยประมาณนี้
พ่อปู่เพิ่นบอกนะจ๊ะพ่อ
โอ้
มีครูบาอาจารย์ค่ะมีครูบาอาจารย์อีกเทื่อหนึ่ง
พอ มีปู่บอกโอ้ เป็นอันนี้คือเป็นศิษย์มีครูเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ได้คำแนะนำจากครูบาอาจารย์
แม่นค่ะ
แล้วก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง
จ้ะ
ครับ
แต่ก่อนนี่บ่มีบ่อนสิจอดรถเลย นำหมู่นี้เต็มหมดคน
ประมาณจักเดือนขึ้นหลังไป
อ๋อ
ความหมายลูกหลานรักสมรักษาคนตอนปี60นะจ๊ะ
อืม
ตอนที่มีลูกสีหูสังทองสินไส้เกิดนี่นะลูกหลานก็เลยรักสมรักษาคนเริ่มแรกลูกหลานเบิ่งแต่ดวงให้คนนะจ๊ะ
ครับ
บัดทีนี้ตกมาปี60พ่อปู่ศรีโทนาคราชให้สินไส้เทียมเขาล้างหนูได้ตลอด24ชั่วโมงบ่ให้เกเรเลี้ยงผู้ชายความหมายดูถูกหมายถึงว่าอย่าให้หนูเที่ยวได้แม่หยังหั้นนะให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆงามๆเข้าวัดเข้าวาฮักแพงคือพ่อการมาพิมพ์นี่นะ
ครับผม อื ม ครับ ครับ
อย่าเกเรเลี้ยงเปิ้นผู้ชายนะ
อืม
กับเดี๋ยวนี้ ลูกหลานก็เลยตั้งจิตตั้งใจทำมาทำโมบ่หัวซาผู้ชายนะจ๊ะแต่กี้ลูกหลานก็เคยลบหลู่แม่แท้ๆว่าแม่หนูเอาแต่ผัวเอาแต่ผัวมักด่าเพิ่นนะเพิ่นก็บอกสอนเราเป็นผู้รู้ผู้ดีดีบ่ชั่วกับพ่อแม่มึงคือเก่าเพิ่นก็บอกสอนเราดีๆนะจ๊ะ
ครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นเรื่องราวที่แบบ มหัศจรรย์เนาะ
ค่ะบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
แต่สำหรับผู้ที่บ่เชื่อ
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เชื่อ
แม่นอันนี้มันบังคับกันบ่ได้
เออ ใช่เพราะว่าเราบ่สามารถที่จะบังคับ ให้ว่าเนี่ยต้องมาเชื่อหนูดีเด้อ
อืม
หรือจะให้มาบังคับมาเชื่อผู้นั้นผู้นี้มันเป็นไปบ่ได้ครับแต่ ผู้ที่เขาเจ้าเคยมาแล้วส่วงแล้วเซา
อืม อืม
หลายคนนับบ่ถ้วน
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับพี่พร
ค่ะ
อืม
ก็ตาไปวัดลูกหลานก็ได้แล้ว
อืม
ตอนนั้นเพิ่นมาก่อนเลขออกเพิ่นมีโชคนำเพิ่นก็ว่าเพิ่นไข้ดีขึ้นเพิ่นว่ามีโรคหลายโรคแล้วเพิ่นปวดแข้งปวดขาแต่กี้เพิ่นใส่ไม้กันเท้าแบบอันสี่ขานะจ๊ะแม่จ๋าบ่แม่นไม้เดียวคือจั่งไม้ตีหมาแล้วเพิ่นไข้ดีขึ้นบัดนี้เหมือนก่อนนั้นอันนี้สงกรานต์เพิ่นก็เลยมากับไทพี่น้องเพิ่นมาอีกเพิ่นก็เลยก็ตาไปวัดมาให้ลูกสองอันกล่องข้าวนำอันหนึ่งเพิ่นว่าบ่รู้จักว่าหนูดีมักกินตำบักหุ่งบ่รู้จักว่าหนูดีมักปลาแดกแล้วมาเที่ยหน้าแม่เอามาต้อนที่แรกว่าก็เขามาต้อนอยู่บัดทีนี้บ่มีผู้ใดเอายกให้มีแต่ผู้เฒ่าพามาเพิ่นว่า
ครับ อืม อืม
เพิ่นว่ามาเที่ยหน้าเดี๋ยวแม่เอามาใหม่อีกเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางศรีสะเกษนะจ๊ะ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับ
อืม
คือตอนนี้ครับผมจะให้พี่น้องได้ฟังเรื่องเล่าแค่ซ้ำนี้ซะก่อน
ค่ะ
หรือถ้า FC ท่านใดที่สงสัยหรือ เชื่ออยากจะมาพิสูจน์ครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นรายการครับให้ติดต่อกับพี่พรพารวยครับผม
ค่ะแล้วมื้อนี้เราก็สิขออนุญาตค่ะก็สิมีพิเศษให้จักหน่อยกบสายป่ามาบ่าวสารมา
และ ครับ
เราสิให้น้องเพิ่นสิบูชายาให้น้องเอ้ยบ่แม่นยาเว้าผิด
ครับ โอสถ
โอสถค่ะให้เพิ่นฝนโอสถให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด
ให้เบิ่ง พิสูจน์พิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็คือจะให้เบิ่ง
ค่ะที่ว่า
ไม้โอสถ
ค่ะ
ที่ออกมาจากนั้น
อ่า
คือขออนุญาตให้เบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งได้บ่ครับ
จ้ะ
เพราะว่าที่ส่วงที่เซานี่ญ้อนหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
ได้เนาะ ครับผม
ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเชื่อและศรัทธา
ครับ
เซากับ
คันบ่เชื่อก็บ่ต้องมา
แม่นบ่เชื่อบ่ต้องมาค่ะบ่ได้ต้มบ่ได้ตั๋วผู้ใด
เออ เออ
ค่ะอันนี้คือของจริงแต่ว่าผู้ใดอยากพิสูจน์
ครับ ให้มา
ให้มาเองด้วยตัวเองอย่าให้ผู้ใดตั๋วผู้ใดต้มได้
เออ
อันนี้เราเปิดค่ะเป็นสถานที่เปิดบ่ได้ว่าปิดบัง
ใช่ คือเปิดเผยเลยนี่ครับนี่ก็คือน้องหนูดี
บ่แวะ เปิดเผยเลย ค่ะ
แล้วก็คุณตาคุณยายนั่งเปิดหน้าให้เบิ่งเลย
ค่ะ
ไม่มีการเอาอะไรมาบังหน้าพรางหน้าทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือพระคุณเจ้าหรือว่าเมสซี่ที่เดินทางมารักสมรักษาหรือว่าเดินทางมากินโอสถซะเนาะกินโอสถดีกว่าค่ะกินใส่คำว่ากินโอสถน้ำ
มันสวงมันเศร้า
มันช่วงมันเศร้านี่เพิ่นบ่ได้คิดค่าคู่ค่าค่ายแม้แต่บาทเดียว
ก็คือ
บ่รับขัน
ค่ะบ่รับขันพร้อมค่ะสำหรับผู้ที่มีศีลนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่น
แต่ท่านเป็นบุคคลธรรมดาก็แล้วแต่น้ำใจแล้วแต่สิน้ำใจ
แล้วแต่สิน้ำใจเพิ่นสิมอบให้
เพิ่นก็มาหาลูกอยู่เพิ่นโทรมาหาลูกตอนสงกรานต์เพิ่นโทรมาให้ความลูกหลานอยู่เพิ่นว่าดีก็รอก่อนเขาพรรษาเดี๋ยวพอปู่ก็ไปเยี่ยมไปยามเด้อปู่ขาวอยู่ทางเมืองเลยนะจ๊ะ
ค่ะ จ้ะก็คือคนรู้จักเพิ่นหลายทั่วโลก
ครับผมเอาซะนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ให้
โอสถของสีโห
ครับ ครับ
สังทองสินไส้ว่าเป็นจังไดเนาะ
โอสถสีโหสังทองสินชัย
ใช่ค่ะ
ครับผมไปครับ
เอาแต่รับชมรับ
ขออนุญาตครับ
ฟังกันค่ะ
ไปเบิ่งพี่น้อง
คุณตาคัปปะคายเยกดุสลูคุณโน อยู่คนุสโนคุณนาคายเยกดุสลูคุณตาคัปปะคายเยกดุสลูคุณตาอยู่คนุสโนคุณนาคัมมะคายเยกดุสลูคุณตาคัปปะคายเยกดุสลูคุณตาคัปปะคายเยกดุสลูคุณตาคายเยกดุสลูคุณตาคายเยกดุสลูกุลู อยู่คนุสโนคุณตาคัมมะคายเยกดุสโนคุณตาคัปปะคายเยกดุสโนคุณตาอยู่คนุสโนคุณนุสโนคุณนุตโนคุณนุสโนคุณนุตโน อยู่คนุสโนคุณนาคายะคนุสลูคุณตาคายะกะลีกะลีกุลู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 อยู่คนุสโนคุณนาคายะคนุสโนคุณนาคายะคาลสลีกะลีกุนีคนุสลูกุลูกุลู อยู่คนุสโนคุณตาคัปปะคายะกะดุสลูคุณตาอยู่คนุสโนคุณนุสโนคุณนุสลูกุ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 ลู อยู่คนุสโนคุณนาคายะคนุสโนคุณตาคัปปะคัปปะคาลสลูคุณตาคัปปะ
สาธุ สาธุสินทราย
ดูคุณตาไปเมียงวังมีความปูเถาที่บ่เอิญดูเอิญร้านไปนำเนี่ยครับอีแม่ครับผม
โอ้มา
ผู้สาวที่ไปหาแต่ผู้บ่าวแต่ครับผมที่บ่เอิญสินใส่ไปเต้นนำเนี่ยครับ
โอ้ สุ มอบขันค่ะ
เรื่องหยัง
เต้นเต้นใส่นะ
น้องๆอยู่นะครับผมก็เงาะปลานะครับ
โอ้
แต่เงาะปลาเขาทำมือไงเด้อครับผมสินใส่หำใหญ่กว่าเด้อครับ
ข้างก็ทำกัน
ยาตาลูคุณตา
อ่างแต่หำใหญ่แท้เนาะเนาะ
คุณตาอยู่กะลุสลูกุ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 ลู
ปิดไป
เออปิดรถก็ได้แต่อุตสาหอนเอา
ปิดพัดลมก่อน
ตาเท้าครับไอ้สั้นได้น้ำเปล่าบริสุทธิ์นี่บ่ครับเป็นน้ำมะพร้าวที่เสียงไว้นะครับผม
ใส่ละ มันหมดแล้วเนี่ย
เนื้อยังมากี่ตัวครับผมเสียงไว้ให้ล้างแม่เฮาซ่องกวดอยู่นะครับ
โอ้โห สินใส่หัวใจฮอดบอนเสียงน้ำบักพร้าวไว้บาด
มันมีแต่หนุ่ม
มีแต่ผู้สาวตัวครับผมขี่กายมานำอ้อยเขากายมาอยู่นะครับซ่องมนุษย์อยู่นะครับบ่เห็นซื้อมาตอน
เออ โอ้สุกเสริญเลยนะสินใส่จวดเลยลูกเออจวดเลยเอามอบคันให้เพิ่นอ้าวมื้อนี้แม่ก็พาทีมงานเด้อพาทีมงานกบสายป่า
มาครับผม ครับ ยาตาลูกุตตะไคยากะลุสลูกุนตะคัปปะไคยากะลุสลูกุนตา
บ่าวไพศาลสาวอ้อผ้ามวนเนาะค่ะ
ยูกะลุสลูกุลูกุลูกุลุสลูกุลูคัปปะคัปปะคัปปะแม่ครับผมแต่งขันหาหรือแต่งขันหกครับ
โอ้คันหาคันหกคันหาได้นะ <laughs>
เบิ่งดีๆนะครับผม
มันเกินบ่
แม่แต่งขันหาหรือขันหกครับผม
เออสมมุติเลยนำไหม
ยาตาลูกุนตาไคยากะลุสลูกุนตา
ตีมันเกินตีโอ้เกินเที่ยงตี
ยูคาลุสลูกุนตาคัมมะคายะกะลุสลูกุนโน
โอ้สงสัยสิออกคันหกงวดนี้
ยูคาลุสลูกุนนาคัมมะคายะกะลุสลูกุนตูอีคาลุสลูกุนตาคัปปะคายะกะลุสลูกุนตาคัมมา
สาธุ
สาธุสาธุ
มื้อนี้ก็สิ มาหาสินไส้
ครับผม
หลายๆคนเนาะค่ะข้องใจเนาะค่ะว่า น้องน้อยเนาะค่ะที่เฮาคลอดออกมานี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะเพิ่นก็อยากชมเป็นบุญหูบุญตาเนาะสินไส้เนาะ
ครับผม
น้องน้อยสินไส้นี่บัดนี้สิให้ FC แฟนช่องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมบ่ลูกมีจั่งใดแหน่ให้เพิ่นขอเบิ่งขอชมนำแหน่
ครับ
แล้วก็สิ
คือตาดีตาย
เออ
เปิดตู้จนว่าตู้สิห้างคือ
ก็
<laughs>
บ่เห็น
แม่นตัวตาเฒ่าซื้อให้ลูกให้หลานตั้งแต่เล่นสงกรานต์ปีใหม่พุ่นนะครับตาเฒ่าบ่ให้ลูกให้หลานฉันจักเที่ย
อืม